กราบสวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องกูคนพบกับน้องโบโตเต็มวัยแหมแล้ว วันนี้พ่อแม่พี่น้องเหยจะมาย่าสปาเกตตี้ปลากระป๋องเจ้าตะกี้ต้มเส้นไปเรียบร้อยตอนนี้เฮามาย่าน้ำราดสปาเกตตี้ กันก่อนเลยเจ้าเปิดแก๊สก่อน หลังจากนั้นเจ้าฮะน้ำมันลงไป เล็กน้อยเล็กน้อยเจ้าน้ำมันฮ้อนแล้วเจ้าอันดับแรกใส่นี่เลยพ่อแม่พี่น้องเหยพริกกับกระเทียมตีน้องโบโคกไว้ตำไว้ตะกี้ฮะลงไปเลยเจ้าไป ผัดไปพ่อแม่พี่น้องเหยจนมันมีกลิ่นหอม ต่อไปเจ้าใส่ปลากระป๋องลงไปวันนี้น้องโบใจนี่ปลากระป๋องตากัปตันเรือพ่อแม่พี่น้องเหย น้องโบจะใจปลากระป๋องทั้งหมด3กระป๋องนะเจ้าวันนี้ จากนั้นเจ้าปรุงรสเห็นเล็กน้อยน้ำปลาพ่อแม่พี่น้องเหยใส่ไป ซอสหอยเจ้าใส่ไปเล็กน้อยนี่น้ำตาลเจ้าตัดให้หน่อย ปั๊บปั๊บจากนั้นกับพัดเลยพ่อแม่พี่น้องเหย ก่อยๆนะเจ้า พ่อแม่พี่น้องเจ้าปลากระป๋องตากัปตันเรือนี่พ่อแม่พี่น้องเหยเปิ้นมีโปรตีนมีแคลเซียมสูงมีไอโอดีนและมีโอเมก้า3พ่อแม่พี่น้องเหยสามารถหาซื้อปลากระป๋องตากัปตันเรือได้ติดร้านค้าในชุมชนเลยหรือจะสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ทุกช่องทางเจ้าตีน้องโบขึ้นฮือตรงนี้นะเจ้า ดูพ่อแม่พี่น้องเหยได้ตีละเดียดบุญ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 ละนี่เจ้าพริกหยวกพ่อแม่พี่น้องเหยเพิ่มสีสันสักหน่อย เอานะฮะลงไปเลยเจ้าปัง นี่ ปั๊บ มาให้บดีเจ้าหมอฮือพริกหยวกสลบสักหน่อยเจ้าเนี่ยใส่โหระพาให้น้อยเจ้าไปพี่น้อง ปั๊บปั๊บ เรียบร้อยเจ้าปิดแก๊สเลย ตกแต่งด้วยโหระพาหิยอดหนึ่งเจ้าปั๊บ ปั๊บ มากินกันเลยเจ้าพ่อแม่พี่น้องเอ้ยนี่เรียบร้อยคือเมนูนี่เหมาะแน่นอนเจ้า หนึ่งคำ ม่วนจะอีวะ อีวะนี่ปลากระป๋อง ไปตัวย งอกเจ้า หื้อผ่อปลากระป๋องเจ้า นี่ ปลากระป๋อง ป้อแม่ปี้น้องเหย เมนูนี้ทำง่ายๆ โบ๊ะบะโบ๊ะบะแหมแล้วเจ้า รสชาติก๋ำลังดีเลย ป้อแม่ปี้น้องเหย เพราะว่าความซอสปลากระป๋องคือเหมาะอยู่แล้ว แล้วน้องโบเติมพริก เติมกระเทียม ซอสปรุงไปเหียเล็กน้อย บ่าเดี่ยวนี้ก็คือแบบได้มีความเผ็ดแบบจะแล่มปะแล่มปะแล่ม อย่า ป้อแม่ปี้น้องเหย เหมาะเจ้า สปาเกตตี้ปลากระป๋อง ต้องเยียะแล้ว ป้อแม่ปี้น้องเหย เด็ดเด็ด ดูไส้ปลากระป๋อง ดูไส้ปลา ป้อแม่ปี้น้องเหย ป๋านี่ตั๋วหมออี้เลย เหมาะเจ้า เด็ดเด็ด เมนูนี้เด็ด ป้อแม่ปี้น้อง บ่ฮ้ายบ่ดี ป้อแม่ปี้น้องเหย ถ้าเกิดว่าใผอยากจิมนี่ ปลากระป๋องตรากัปตันเรือแบบตี้น้องโบกิ๋นวันนี้นะเจ้า สามารถหาซื้อได้เลย ป้อแม่ปี้น้องเหย ในร้านค้าชุมชนทั่วไป กระป๋องละ 18 บาทเจ้า หรือจะสั่งซื้อทางออนไลน์ได้ทุกช่องทางเจ้า ตี้น้องโบขึ้นหื้อตรงนี้เลย สำหรับคลิปนี้น้องโบต้องลาไปเพียงเต้าอี้ก่อนเจ้า ถ้าเกิดใผชอบคลิปนี้น้องโบฝากกดไลก์ กดแชร์ กดติดตามเพจน้องโบโตเต็มวัย เพื่อเป๋นก๋ำลังใจ๋หื้อน้องโบคนงามคนนี้ตวยเต๊อะเจ้า ปะกั๋นใหม่คลิปหน้าเจ้า สวัสดีเจ้า บ๊ายบายเจ้า